ไปดูได้ไงมันน่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวหรอกตอนแรกนี่มีอารมณ์ตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยเลย
แล้วตอนนี้พี่มีเมียอยู่ป่ะ
ฮะ
มีเมียป่ะ
มีที่ผมก็อยู่กับเมียดิ
หมด
นี่แหละผมถึงว่าไงผมเพิ่งวัดตัวนี้ไงผมจำหลวงตาไง
กูไม่กล้าวัด กูนึกว่าหนังพรในหัวกูเป็นพันๆเรื่องแล้ว จริงไหมทั้งเกาหลีญี่ปุ่นเอวีอะไรมาอยู่ตรงนี้หมด
นี่แหละหลวงตาลงในป่านี่เหมือนกัน
ไม่ต้องไปดูหรอกหนังโป๊ไม่ต้องไปดูหรอกไปอยู่คนเดียวอยู่ในถ้ำเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มันก็เกิดอารมณ์ได้มันสร้างมโนภาพได้เข้าใจไหม
มันอยู่ที่จิตใช่ไหมหลวงตาที่คิดครับ
อยู่ที่จิต
มันต้องเล่นของแข็ง
หลวงตาเคยตอนเป็นโยมเนี่ยกูมีลูกสาวเนี่ยมันก็เป็นผู้หญิงมันก็โตแล้วเป็นสาวกูไปนอนกับมันทำไมกูไม่มีอารมณ์ ทางเพศเลยกูก็เริ่มสังเกต
ครับ
เอ้ยทำไมกูไปนอนกับผู้หญิงอื่นถึงทำไมมันทำไมเกิดอารมณ์ ทั้งที่มัน ก็เลยเริ่มว่ามันเกิดจากตรงไหนอะเข้าใจไหมเราดูตรงนี้มากกว่า ทำไมกูนอนอยู่ทำไมโอ้สัญญาว่าเป็นลูกมันก็เลยไม่มีอารมณ์ จะไปนอนกับผู้หญิงอื่นกับทั้งที่มันขี้เหร่กว่าลูกเราด้วยนะ เราก็ทำไมมันเกิดจากเราแท้ๆเพราะฉะนั้นเราจะรู้จักจิตที่ต้นกำเนิดของอารมณ์ทุกอย่างมันเกิดลักษณะนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปดูหรอก เราโฟกัสเข้าไปตรงที่มันจะจุดกำเนิดมาดีกว่า อย่างหลวงตาไปนั่งอยู่ในถ้ำปีสองปีเฮ้ยทำไมมีแต่เรื่องพวกนี้มันภาพมา เอาละกูนึกว่าหนังพรในหัวกูเป็นพันๆเรื่องแล้ว จริงไหมทั้งเกาหลีญี่ปุ่นเอวีอะไรมาอยู่ตรงนี้หมด
นี่แหละหลวงตาพูดตัวนี้แหละผมเพิ่งวัดตัวนี้ไงผมจำหลวงตาไง
กูไม่กล้าวัด
นี่แหละผมจำคำนี้แหละนี่แหละคำที่พูดนี่แหละ
มึงจำไว้ขนาดกูอยู่ถ้ำ2 ปีนะ
อยู่ในถ้ำแต่เห็นหนังน้องพรอ้าวไหนหลวงตาพูดไหนลองดูสิ
กูเห็น ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านกลับมากูมีลูกกับมัน2 คนไปยังอยู่ในถ้ำไปนั่งคิด มึงจะไปดูได้ไงมันน่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวหรอกตอนแรกนี่มีอารมณ์ตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยไปมาคิดไปคือมันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดเลย
จริงไหม ตอนนี้มึงตัดได้ยัง
ตัดได้แล้วครับ
อ๋อ
หนังโป๊ผมเปิดดูนี่ตอนแรกผมให้มีอารมณ์ได้
แล้วเมื่อไหร่มึงจะมาบวช
แต่ผมจะไม่ให้มีอารมณ์นี้ก็จะไม่มีเลยก็จะไม่มีความรู้สึกอย่างพวกนี้เลย
แล้วตอนนี้พี่มีเมียอยู่ป่ะ
ฮะ
มีเมียป่ะ
มีที่ผมก็อยู่กับเมียดิ ก็ผมถึงว่าไงผมไปฝึกหลวงตาแล้วผมสงสัยไงเอาตายหาแล้วกูฝึกแป๊บเดียวกูเป็นคนตายด้านแล้ว
ไม่หลวงตากำลังบอกหลวงตาเราบอกถ้าตัดได้บวชเลยทิ้งเมียเลย